สวัสดีค่ะ เจ เค โน พามาชมบ้านพร้อมที่ดินสวยๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทุกท่านเป็นบ้านไม้สักค่ะ บ้านไม้สักทองพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ในเมืองและใกล้แหล่งชุมชนบ้านเวียง หมู่สอง ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ เนื้อที่ขนาด สาม ไร่ เจ็ดสิบเก้า ตารางวานะคะ หน้าแปลงกว้าง หกสิบเจ็ด เมตร มีไฟฟ้า มีประปา ส่วนภูมิภาคพร้อมนะคะ หน้าแปลงที่ดินเป็นถนนลาดยางค่ะ เดินทางสะดวกสบายและอยู่ห่างจากชุมชน สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ในราคา สองล้านสองแสนบาทนะคะทุกท่าน สาม ไร่ เจ็ดสิบเก้า ตารางวา พร้อมบ้านไม้สักทองนะคะ บนพื้นที่ค่ะมีบ่อปลา สอง บ่อ มีต้นมะขามหวานจำนวน ยี่สิบสาม ต้น มีต้นไม้สักทอง ห้าสิบ ต้น มีต้นลำไย สอง ต้น มีต้นมะม่วง สอง ต้นนะคะ สวยพร้อมเข้าอยู่บรรยากาศดีร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน มีลมพัดเย็นๆสบายๆนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวน ตัวบ้านสวยงามนะคะ เป็นบ้านไม้สักทองทั้งหลังค่ะทุกท่าน สวยงามตามนี้เลย สองล้านสองแสนบาทเท่านั้นคุ้มๆนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมบ้าน ติดต่อได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อของเจ้าของบ้านโดยตรงเลยค่ะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ทางด้าน เจ เค โน เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ